พูดง่ายๆนะครับก็คือว่า ถ้าอยากได้สิทธิประโยชน์ตามสไลด์เมื่อกี้เนี่ย คนประกอบการต้องอยู่ในพื้นที่นี้เท่านั้น ถ้าไม่มาสิทธิประโยชน์ไม่ได้ งั้นองค์ประกอบที่หนึ่งคือต้องอยู่ในที่นี้ปัจจุบันมีสามสิบเก้านะแต่ก็ยังมีคนขอจะขอเพิ่มอยู่นะครับ ตรงนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกงั้น การที่จะได้ประโยชน์จาก อี ซี ในการประกอบกิจการผู้ประกอบการต้องอยู่ในเขต เขต เศรษฐกิจส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยชุดแรกขวามือสุดเนี่ย คืออยู่ในนิคมอุตสาหกรรม คำว่านิคมอุตสาหกรรมก็จะเป็นกรณีที่หลายท่านอาจจะเข้าใจนะครับคนรวมที่กันไปได้ที่นิคมส่วนใหญ่ที่จะประมาณพันไร่ขึ้นไป รวมที่มาแล้วก็ให้คนมาใช้ที่ ซื้อขายที่หรือเช่าที่ตั้งโรงงานตั้งสถานประกอบการ ในกลุ่มนี้นะครับจะอยู่ในกลุ่มที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมซึ่งนิคมใหม่ๆเนี่ยนะครับจะอยู่ในฉะเชิงเทรานะครับอย่างเอเปกกรีนกับบูเทคบูเทคเนี่ย ตั้งมาแล้วอยู่ในฉะเชิงเทราซึ่งสองที่นี้จะเน้นอุตสาหกรรม อี ซี เลย ก็คือในอุตสาหกรรมในในในห้าคลัสเตอร์ที่ผมบอกมาเขาจะไม่รับอุตสาหกรรมหนักเลย นะครับงั้นในตรงนี้ท่านจะได้อุตสาหกรรมใหม่ๆอยู่ใน ในฉะเชิงเทราเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับเพราะในในนิคมอุตสาหกรรมใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสองที่เนี่ยบางท่านอาจจะเขารู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ในบูเทคกับในของเอเปกกรีนเนี่ยเขาชื่อก็บอกว่ากรีน งั้นในสองที่เนี่ย จะไม่มีการลงอุตสาหกรรมหนักอุตสาหกรรมซึ่ง สร้างมลพิษละ นะครับแต่ถ้าอุตสาหกรรมเดิมๆเขาจะมีบางส่วนที่แบ่งแยกไปงั้นใน ยี่สิบแปด ที่ตัวนี้นะครับจากสามสิบเก้าเนี่ยเป็นนิคม นะครับแต่มันจะมีรูปแบบพิเศษที่เขียนว่ารูปแบบคลัสเตอร์เนี่ยนะครับผมจะอธิบายตรงนี้ให้ฟังนิดนึงนะครับเพราะว่าในที่ฉะเชิงเทรามันมีตัวนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน รูปแบบคลัสเตอร์เนี่ยจะเป็นกรณีที่เอกชน เอาที่มาขอให้สำนักงาน อี ซี ประกาศเป็นเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษ นั่นหมายความว่าที่นี้จะมีการประกอบบอกโดยเฉพาะเลยว่าจะทำอะไร ปัจจุบันมีสองแห่งนะครับ แห่งหนึ่งอยู่ใกล้ๆนี้คือที่บ้านโพที่โตโยต้า ที่เห็นนะครับ ท่านรู้จักดีแหละคนฉะเชิงเทรารู้จักบ้านโพรู้จักโตโยต้าอยู่พื้นที่ของโตโยต้ากับบ้านโพเป็นเขตเขตหนึ่งกันที่ใช้กับอุตสาหกรรมยานยนต์เหมือนกัน งั้นใครตัวโตโยต้าเองนะครับแล้วใน supply chain ให้โตโยต้าให้ใครมาอยู่ในพื้นที่นั้น เขาจะได้สิทธิประโยชน์ตามกฎหมาย อี ซี เลย อันนี้ก็อยู่ในฉะเชิงเทราครับ อีกอันนึงอยู่ตรงคลองนาตราดเป็นที่ดินบางปะกง อาลีบาบาเข้ามาใช้ที่ตั้งเป็นเขตอันนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน ทำเป็นอีคอมเมิร์ซครับ งั้นใครที่สั่ง Lazada ใช้อยู่ ตัวศูนย์กระจายอยู่ปัจจุบันอยู่ที่นั่น งั้นในตรงนี้วิธีการคือเขาก็จะเอาของในเชิงใหญ่ๆเก็บไว้ในเป็นโกดังขนาดใหญ่เลย ใครมีออเดอร์ก็กระจายที่ไป อันนี้ก็จะทำ e-commerce อย่างเดียว ปัจจุบันนะครับ มีคนขอรูปแบบนี้อยู่หลายอัน อยู่หลายอัน แต่เขาจะมีการโฟกัสในบางอันเนี่ยจะทำเรื่องการแพทย์สุขภาพอย่างเดียวเลย แล้วเขาก็ใช้พื้นที่นี้เป็นฐาน งั้นคนที่อยู่ใน supply chain หรือในระบบนิเวศอุตสาหกรรมนั้นก็อยู่ในพื้นที่เดียว งั้นในการตั้งนิคมเนี่ยนะครับเวลาเป็นนิคมมันจะมีข้อจำกัดว่าสมมติพื้นที่ใหญ่ แต่ตัวนี้พื้นที่เล็กก็มีนะครับ เรามีเคสที่คนขอแปลงสนามกอล์ฟเป็นแบบนี้ก็มีนะ
อืม
ครับ เขาจะไปแปลงสนามกอล์ฟที่มีอยู่แล้วนะครับ มีพื้นที่อยู่แล้วจะแปลงเป็น เป็น เป็นลักษณะเป็น เป็น wellness ที่ใช้รองรับกิจกรรมตีกอล์ฟได้ ทำดูแลสุขภาพได้ เป็นโรงแรมได้อยู่ในพื้นที่ หรือในพื้นที่ฉะเชิงเทราก็คนมีเล็งๆอยู่ที่มาทำที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจสุขภาพอยู่พอสมควรนะครับ แต่บางอย่างผมเซ็น เอ็น ดี เอ แล้วผมเล่าเซ็นไอ้เปิดเผยข้อมูลผมเล่าให้ไหมว่าผมบอกว่าจะมีอะไรมาบ้างนะครับงั้นในอุตสาหกรรมที่จะเข้ามาในฉะเชิงเทราภายใต้ อี ซี เนี่ยที่ผมผ่านตาอยู่เนี่ยจะไม่มีอุตสาหกรรมที่ทำร้ายจิตใจและทำร้ายร่างกายท่านในลักษณะนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นเป็นสัญญาณที่ดีนะครับในลักษณะที่กลุ่มนี้คือกลุ่มเหล่านี้คือกลุ่มที่เอกชนริเริ่มพัฒนามานะครับ กลุ่มนี้เป็นเขตส่งเสริมที่เกิดจากรัฐบาลปั้นมา หรือเกิดจากโครงการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชนนะครับ ซึ่งจะมีการระบุว่าจะทำอะไรเป็นพิเศษ คำว่าในกฎหมาย อี ซี จะมีคำว่าพิเศษด้วยนะนะครับแม้ก๋วยเตี๋ยวท่านก็มีพิเศษ ท่านไปสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันก็มีพิเศษงั้นพิเศษมันต้องมีอะไรบางอย่างนะครับนี่ในในกลุ่มนี้จะเป็นกรณีที่มีโครงการที่ภาครัฐเข้าไปเอี่ยวด้วย มีพื้นที่แล้วบอกว่าพื้นที่นั้นจะทำอะไร ใครที่สนใจทำกิจกรรมประเภทนั้น ก็สามารถมาใช้พื้นที่นั้น แล้วก็ได้สิทธิประโยชน์จากภาครัฐตามกฎหมาย อี ซี ไปได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นเห็นอยู่เยอะหลายๆอัน ผมไม่ลงไปทุกอันนะครับนะครับ แต่หลักๆเนี่ยผมอยากจะให้รู้ในเชิงฟังก์ชัน สไลด์นี้ท่านท่านเอาไปได้นะครับ เดี๋ยวเราผมแชร์ไว้ที่เครื่องเนี่ย เครื่องอยู่นี้ ท่านอยากเอาไปดูแล้วไปคุยให้ลูกหลานฟังหรือให้ลูกน้องฟังเอาไปแชร์กัน ก็ไปว่ากันได้ หลักๆก็คือว่าตัวนี้มีเขตซึ่งเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมแต่ละเฉพาะเริ่มไป เช่น ที่เช่น อี อี ซี ตรงนี้จะมีคำว่า อี อี ซี อยู่ข้างหน้า แสดงว่า อี อี ซี จะเป็นเจ้าภาพในลักษณะที่เอามาดูให้เกิดโครงการ เช่นเรื่องเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมดิจิทัล ครับ อันนี้ก็จะทำเรื่องดิจิทัล อยู่แถวๆตรงที่มีจานไมโครเวฟอยู่ที่ตรงจิสด้าใกล้ๆแถวฉบังเนี่ยเป็นต้นนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยในฉะเชิงเทรายังไม่ได้มี อี อี ซี จุดๆเท่าไหร่นะครับจะส่วนใหญ่จะอยู่ในในเขตชลบุรีกับตัวตัว ระยองครับ เนื่องจากว่าในที่ผ่านมายังไม่มีมีอะไรที่ขึ้น โครงการไปก่อนหน้านี้ นะครับ อีกมิติหนึ่งนะครับพอเรา